ทุกคนสงสัยไหมครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหกตัวละครนี้เนี่ยฝั่งซ้ายมันคือ Doctor Strange ที่มี Strange สามร่างสามจักรวาล ฝั่งขวามันคือ Spider-Man Peter Parker ซึ่งมี Peter Parker เป็นสามร่างสามจักรวาล แต่เป็นสามคนนะ แต่ว่าเป็นสามคน สงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางจักรวาลบาง Multiverse เนี่ยตัวละครเดียวกันหน้าเหมือนกัน แต่ทำไมบาง Multiverse ตัวละครมันถึงหน้าไม่เหมือนกันน่ะ
Film Force SHOT NEWS
ตัวของ Richie Palmer นะครับโปรดิวเซอร์ของทาง Marvel Studio เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Empire นะครับเกี่ยวกับความเหมือนและความแตกต่างระหว่างตัวแปรต่างๆของแต่ละตัวละครใน เอ็ม ซี ยู ครับผม ทาง Empire นะครับมีการถาม Richie Palmer ว่ามีหลายคนบอกมาแบบนี้ว่าคุณมี Peter Parker สามคนที่หน้าตาดูแตกต่างกันไปใน No Way Home แต่คุณมี Doctor Strange กับ Wanda คนอื่นๆที่เราเห็นใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยมีหน้าตาเหมือนกับนักแสดงจาก Marvel Cinematic Universe ที่เราเคยเห็นมาก่อน ก่อนหน้านี้พวกคุณเคยมีการพูดคุยถึงการมี Doctor Strange ที่ดูแตกต่างจาก Benedict Cumberbatch กันบ้างไหม ตัวของ Richie Palmer ก็ได้มีการตอบนะครับว่าผมคิดว่านั่นเป็นเพียงความแตกต่างของแต่ละเรื่องมากกว่าครับ เพราะว่าโลกิแล้วก็ Spider-Man เนี่ยก็มีนักแสดงที่ต่างกัน เรามีเรื่องราวและเหตุผลที่ Michael Waldron เนี่ยและผมสามารถพูดคุยกันเป็นชั่วโมงว่าจะทำยังไงให้มันสมเหตุสมผลสำหรับตัวละครอย่างโลกิ ซึ่งโดยเนื้อแท้แล้วโลกิเป็นตัวละครที่โกลาหลครับ นั่นเป็นเรื่องที่ไมเคิลทำมาตลอด โลกิคือความสับสน ความโกลาหลวุ่นวายอย่างแท้จริง ดังนั้นมันจึงสมเหตุสมผลสำหรับเขาในความยิ่งใหญ่ของการเปิด Multiverse เขาเลยดูเหมือนเป็นคนละคนกัน ผมคิดว่าความจริงก็คือเรามีภาพยนตร์ยาว สอง ชั่วโมงที่เล่าเรื่องนี้ และเรามีเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบตช์และอลิซาเบธโอเซนซึ่งเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมในยุคของเราอยู่แล้ว และเราไม่ได้ใช้พวกเขาแบบสิ้นเปลืองเลย ผมบอกเลยว่าถ้าเราไปที่จักรวาลอื่น เช่น Paint Universe หรือไปไกลจากสิ่งที่คุณเรียกว่า Sacred Timeline เนี่ย ตอนที่เราไปไกลขึ้นเรื่อยๆ จากจักรวาล หกหนึ่งหก ซึ่งเป็นจักรวาลหลักของ Marvel Cinematic Universe ผมคิดว่ายังมีที่ว่างสำหรับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างเช่น Steve Rogers ที่หน้าอาจจะไม่เหมือน Chris Evans ผมคิดว่ามันยังมีช่องว่างอยู่ เมื่อคุณขยับออกห่างจากไทม์ไลน์หลัก หรือจากจักรวาลหลัก แต่ผมคิดว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวละคร มันขึ้นอยู่กับนักแสดง มันขึ้นอยู่กับความตรงไปตรงมาของเรื่องที่เรากำลังจะเล่า และจากทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมา ผมชอบคำถามนั้นนะ บทสัมภาษณ์นี้นะฮะของ Richie Palmer นะครับมันเป็นบทสัมภาษณ์ที่อาจจะตอบดูกำกวมนะมันมันไม่ได้ตอบดูแบบว่าตรงไปตรงมาเท่าไหร่หรอกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับไปคิดเอาเองแล้วกันว่าทฤษฎีมันเป็นประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าในโลกนี้มันก็มีตัวละครที่หน้าตาเหมือนกันกับไม่เหมือนกันก็อยู่ที่ความโกลาหลของตัวละครเนาะผมว่า ซีรีส์ที่สามารถอธิบายเรื่องของ Multiverse ได้ดีดีกว่า Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยก็คือซีรีส์อย่าง Rick and Morty ใช่ฮะไอ้การ์ตูนกวนตีนกวนตีนนั่นแหละ <laughs> ซีรีส์อย่าง Rick and Morty นั้นสามารถอธิบาย Multiverse ได้เข้าใจมากกว่าได้ดีกว่าแล้วก็ดูรั่วมากกว่าดูดูรั่วแล้วเราเข้าใจได้ง่ายมากกว่าหรือว่าเราจะไปดูภาพยนตร์อย่าง ซือเจทะลุ Multiverse อันเนี้ยผมว่าก็สามารถอธิบายเรื่องราวของ Multiverse ได้ค่อนข้างจะ ชัดเจนมากกว่า Doctor Strange อีกนะสำหรับผมสำหรับผมนะแต่ไม่ได้หมายความ Doctor Strange ไม่ดีนะครับผมชอบนะแต่ผมว่ามันมีวิธีการอธิบายเรื่องของ Multiverse ได้เข้าใจง่ายกว่าเยอะเลยแล้วก็น่าสนใจกว่านั้นอีกนะครับถ้าถามว่าแปลกไหมที่หลายๆตัวละครหน้าตาเหมือนกันหลายๆตัวละครหน้าตาไม่ต่างกันหน้าหน้าตาเหมือนกัน ผมว่าไม่แปลกผมว่าไม่แปลกเพราะว่าบางตัวละครเนี่ยลองคิดดูนะครับบางตัวละครเขาก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้มีความความคิดซับซ้อนอ่ะคือเขามีเป้าหมายเดียวในชีวิตอย่างเงี้ยอย่าง Doctor Strange เนี่ยเขามีเขาเป็นคนที่มีความคิดแบบ แบบนี้อยู่แล้วเขาเป็นตัวตนของเขาเพราะงั้นคงเขาคงไม่แบ่งภาคเป็นตัวเองที่มีหลายๆหน้าตาแต่ปีเตอร์ปาร์เกอร์อย่างไอ้สไปเดอร์แมนเนี่ยเป็นเด็กไงมันก็อาจจะมีตัวเองในในหน้าตาที่มันแตกต่างกันไป โลกิเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยมันมีความโกลาหลอยู่ในตัวอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปในในในรูปแบบการนำเสนอของเขา นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่เรื่องที่จะเล่ามากกว่าว่าเขาจะเล่าแบบไหนให้แต่ละตัวละครมันหน้าตาเหมือนหรือต่างกันยังไงใน Multiverse นะฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel